ฮัลโหล สวัสดีเธอ คือเราก็ไม่ได้เจอกันนานนะ อันนั้นนั่นนั่นมันจะนานตรงไหน แต่ว่าช่วงนี้มีแต่คนทักว่า เออพี่เมี่ยงทำไมหน้าหวานจังอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็หวานมานานแล้วโอเคป่ะ แต่ว่าก็บอกว่าให้มารีวิวการแต่งหน้าหน่อย แต่พอดีว่าจะให้แต่งหน้าทั้งคลิปเลยก็คงไม่ไหว เพราะฉะนั้นขอเป็นทีละส่วนแล้วกันนะ ส่วนแรกที่เราจะพูดถึงก็คืออันนี้เหลือเป็นเรื่องของ ออฟฟี่โทรมา ขอพูดถึงเรื่องรีวิว ทาปากแล้วกันว่าทายังไงให้ชิวบุโอเคแป๊บหนึ่งนะรับสายก่อน ฮัลโหลออฟ
อยู่ไหน
คือเยอะมากคือนางโทรนางไม่จบ วางได้ยังจะรีวิวทาปากแบบออฟฟี่แม็กซิมโอเคปะ
ไม่ไม่ไม่เอาลิปคืนมา
<laughs> มีทวงไปเอาของมันมาไปเอาของมันมา ดอกเดี๋ยวจะสอนทาปากออกแบบ
ลิปกูคืนมา
เดี๋ยวเอาเป็นว่ามีเพื่อนอยู่ในคลิปด้วยเราจะสอนทาปากแบบออฟฟี่แม็กซิมนะคะที่บอกว่าต้องมีอารมณ์จูบูก่อนนิดนึงอีด้าเอ้ยไม่ใช่ดีออกโอเคปะ
ดีออก
ดีออกก่อนอื่นนะคะ นี่เราต้องทาลิปที่แบบว่าบำรุงริมฝีปากไปก่อนใช่ไหมออฟฟี่ถามว่าบำรุงริมฝีปากค่ะบำรุงริมฝีปากใครบำรุงริมฝีปากออฟฟี่แต่พี่ก็ต้องขโมย
ใช่ใช่ใช่ มันจะทำให้ทาลิปติด มันจะทำให้ทาลิปติดขึ้น
ไม่รู้ ออฟ เดี๋ยวคืนที่หลังแต่ว่าวันนี้จะยืมก่อนนะ babykiss อันนี้จะยืมก่อนโอเคปะ
กูว่าไม่ได้คืนแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้คืนมึงใส่ซ้อนแค่นี้แค่นี้ คือแบบว่าเพื่อนก็จะต้องเมาท์มอยตลอดเวลาอ่ะจะสอนนะคะอันนี้ก็เอา trick มาจากออฟฟี่เหมือนกันก็คือนี่นะคะลิป babykiss ก็คือใครไม่มีก็ตกเทรนก็ไปขโมยเขามาเพราะว่าสั่งเขาไปเขาก็ไม่ส่งให้สักทีใครที่เป็นเจ้าของก็คือคุณแคตตี้ที่สวยเวอร์กรุณาค่ะก่อนอื่นเราต้องทาลงไปก่อนอย่างนี้นะคะเพราะว่าอารมณ์ว่าเป็นชะนีปากแตกตลอดเวแหมเงี้ยค่ะเราใส่เข้าไปปุ๊บปากเราก็จะดูวาวๆจากนั้นขั้นตอนที่2ให้เลือกลิปสีที่เราชอบนะคะทำจุบุไปเงี้ย อันนี้เราสองก็คือทาแต่ตรงติ่ง เนี่ยทาแต่ข้างใน ฮึบ แต่ว่าเราต้องทาบำรุงลงไปก่อนนะเพราะว่าเรื่องริมฝีปากนี่มันสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาปากเราจะดูแห้งแตกโอเคปะแล้วก็อย่าทาเต็มปาก เงี้ย อารมณ์นั้นปุ๊บพออย่างนี้นะคะ